ฉลาดนี่ ตุ๊กตุ๊กตั้งใจหน่อย ตีมือกัน ฉันช่วย
ตั้งแต่เกิดมาฉันถูกฝึกให้เป็นผู้พิทักษ์มณีมังกร แต่โลกใบนี้เปลี่ยนไปแล้ว ผู้คนต่างถูกแบ่งแยก ตอนนี้เพื่อนำสันติสุขคืนมา ฉันต้องตามหามังกรตัวสุดท้ายให้เจอ ฉันชื่อ Raya
Raya กับมังกรตัวสุดท้าย
เฮ้ย แกชักจะตัวใหญ่ไปแล้วนะ ไอ้หนู
เร็ว ๆ นี้ในโรงภาพยนตร์